โรงเรียนบ้านเชียงแหว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่งตำบลเชียงแหวอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม บริหารงานโดยนายอนันต์รามโคตรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเชียงแหว มีข้าราชการครูสิบสี่คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการหนึ่งคน ครูธุรการหนึ่งคน นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพสองคน นักการภารโรงหนึ่งคน โรงเรียนบ้านเชียงแหวมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยหกสิบห้าคน ประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ องค์ประกอบที่หนึ่ง ตอนที่หนึ่งระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง โรงเรียนได้ดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยการบริหารงานด้วยกระบวนการดำเนินการตามเชียงแหวโมเดล ได้กำหนดค่านิยมองค์กรโดยคาดหวังให้บุคลากรปฏิบัติตามค่านิยมสะท้อน และเสริมสร้างวัฒนธรรมที่พึงประสงค์ ปลูกฝังการปฏิบัติที่ดีงาม เป็นแบบอย่างในการทำงาน ซึ่งส่งผลนำมาถึงผลสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายอย่างสำเร็จลุล่วง โรงเรียนมีการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรปฐมวัย ตามหลักสูตรแกนกลางที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด ให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน คือ มีวิสัยทัศน์จุดมุ่งหมายคุณลักษณะอันพึงประสงค์โครงสร้างเวลาเรียน คำอธิบายรายวิชาแนวดำเนินการจัดการเรียนรู้การวัดประเมินผลการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตรมีการนำผลการนิเทศ ติดตามและการประเมินผลการใช้หลักสูตรมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยทุกระดับชั้นจัดทำหน่วยบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning และระดับปฐมวัยจัดกิจกรรมการเรียนการสอน High Scope โรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด โดยผ่านการอบรมทั้งระบบออนไลน์ และอบรมตามที่หน่วยงานจัดขึ้น การศึกษาดูงาน ตลอดจนสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาที่หลากหลาย โรงเรียนมีแผนการนิเทศตามระบบการนิเทศการจัดการเรียนรู้ และดำเนินการนิเทศการจัดการเรียนรู้ตามแผนที่กำหนด นำผลการนิเทศไปแก้ปัญหาและหรือพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ติดตามประเมินผลปรับปรุงแก้ไขหรือพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการนิเทศติดตามทั้งภายในและภายนอกจากต้นสังกัด โรงเรียนมีการศึกษาวิเคราะห์ปัญหาทางการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยผ่านการจัดกิจกรรม พี แอล ซี ของครูผู้สอนทั้งระบบ เพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาเพื่อหาแนวทางร่วมกัน อีกทั้งยังมีการส่งเสริมให้ครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียน หรือผลงานทางวิชาการอย่างน้อยคนละหนึ่งเรื่องต่อภาคเรียน มีการจัดทำคู่มือการบริหารงานสี่ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายงาน บริหารจัดการสถานศึกษาตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยมีทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ มอบหมายงานตามศักยภาพและความสามารถของบุคลากร มีการจัดทำเอกสารหลักฐานการบริหารงานสี่ฝ่าย ให้เป็นไปตามระเบียบของทางราชการอย่างถูกต้องและเป็นปัจจุบัน โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมตามหลักสูตร กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการขับเคลื่อนกิจกรรมสภานักเรียน เพื่อฝึกการดำเนินงานของผู้เรียนสามารถนำไปใช้ได้จริง มีการติดตามและประเมินผลรายงานผลการดำเนินงาน และนำผลไปปรับปรุงพัฒนาต่อไป โรงเรียนได้จัดให้มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศที่ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน โดยได้จากการเยี่ยมบ้าน ทำให้ได้รู้จักผู้เรียนรายบุคคล สามารถส่งเสริมสนับสนุนให้ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนทุกขั้นตอน ให้เหมาะสมกับสภาพบริบทของสถานศึกษา โรงเรียนมีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยการใช้ชุมชนเป็นฐานเน้นการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ เพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่าและมีการนำไปปฏิบัติจริง ให้บรรลุตามเป้าประสงค์ โรงเรียนมีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาโดยส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรริเริ่มพัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนมีการพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โรงเรียนมีการประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียนสถานศึกษาและชุมชน ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การภายนอกให้บริการวิชาการและงานจิตอาสาพัฒนาชุมชน ผู้เรียนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองมีความพึงพอใจต่อการบริหารงานชุมชนและเครือข่ายของโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมให้มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพของครูอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ทั้งในด้านการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อนำมาพัฒนาการทำงานในสถานศึกษา ผู้บริหารนำทักษะและความรู้ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาขับเคลื่อนโรงเรียนซึ่งเกิดผลแก่ผู้เรียนครูและสถานศึกษา โดยได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบระดับเขตพื้นที่การศึกษาด้านนวัตกรรม และวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศในการจัดการขยะที่ต้นทาง ตามหลัก สาม อาร์ เอส โครงการโรงเรียนปลอดขยะปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลต้นแบบความสำเร็จการพัฒนาที่ยั่งยืน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จุดเน้นที่ หก โรงเรียนสะอาดมีบรรยากาศการเรียนรู้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์ประกอบที่ หนึ่ง ตอนที่ สอง การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผู้เรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องที่ หนึ่ง การพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน ประเด็นท้าทายเรื่องที่ สอง กลยุทธ์การบริหารจัดการโรงเรียนสะอาดมีบรรยากาศการเรียนรู้ วิธีการดำเนินการ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ขั้นตอนประชุมวางแผน Plan ขั้นตอนที่ สอง ขั้นตอนตรวจทานข้อมูลให้ชัดเจน Information ขั้นตอนที่ สาม ขั้นตอนดำเนินงานปฏิบัติการนิเทศแบบกัลยาณมิตรดู ขั้นตอนที่ สี่ ขั้นติดตามตรวจสอบและประเมินผล เช็ค ขั้นตอนที่ ห้า ขั้นค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี Analyze ขั้นตอนที่ หก ขั้นพัฒนาและปรับปรุง Develop โดยดำเนินการไปพร้อมกับกระบวนการบริหารเชียงแหวโมเดล มีรายละเอียดดังนี้ C คือ Creative ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ H คือ Honesty ซื่อสัตย์ต่อตนเองและเพื่อนร่วมงาน I คือ Improvement พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง A คือ Accountability ความรับผิดชอบต่องาน N คือ Network เครือข่ายที่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน G คือ Goal เป้าหมายที่ชัดเจน W คือ Willingness ความมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน A คือ Attempt ความพยายามที่จะทำงานให้สำเร็จ E คือ Enthusiasm ความกระตือรือร้นในการทำงาน องค์ประกอบที่ สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา โรงเรียนดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง ทั้ง เก้า จุดเน้นส่งผลให้ได้รับรางวัลต้นแบบความสำเร็จการพัฒนาที่ยั่งยืน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในจุดเน้นที่ หก โรงเรียนสะอาดมีบรรยากาศการเรียนรู้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และโรงเรียนต้นแบบโครงการโรงเรียนปลอดขยะปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์ประกอบที่ สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตรักษาประโยชน์ส่วนรวม เป็นผู้มีจิตอาสาจิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง ปฏิบัติงานด้วยความวิริยะอุตสาหะจนงานสำเร็จบรรลุตามเป้าประสงค์ มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม รักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นผู้ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายนโยบายและคำสั่งของผู้บังคับบัญชา โรงเรียนบ้านเชียงแหวขอขอบคุณครับ
เหลืองน้ำเงิน